นะครับลักษณะของรั้วบ้านที่ดีควรจะเป็นแบบไหนนะครับลักษณะของรั้วอันดับแรกก็คือรั้วเนี่ยความสูงของรั้วเนี่ยมีเรื่องสำคัญก็คือไม่ควรจะสูงมากเกินจนแบบรู้สึกแบบสูงปี๊ดจนอึดอัดหรือว่าใครไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับลักษณะนี้อีกอันนึงก็คือที่ต้องระวังก็คือลักษณะของรั้วที่บางบ้านเนี่ยเขาแบบทึบเลยไม่มีรูอากาศที่แบบสามารถจะพุ่งเข้าสู่ตัวบ้านได้เลยนะครับลักษณะนี้เป็นการปิดกั้นพลังงานหรือปิดกั้นของโชคนะครับพลังงานที่ดีเรากันแค่คนก็พอแต่ไม่ควรจะกันเรื่องของอากาศหรือโชคที่จะวิ่งเข้าสู่ตัวบ้านเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงข้อสุดท้ายก็คือเรื่องเกี่ยวกับโทนสีนะครับโทนสีที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องอำนาจบารมีนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องโชคลาภหรือเงินทองโทนสีที่เป็นโทนสีที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องเงินทองก็ควรจะเป็นโทนสีเรื่องราวเดียวกันกับเขาก็คือโทนสีเงินหรือสีทองหรือของแวววาวนะครับมาติดมาเสริมได้นะครับ และอีกอันหนึ่งถ้าหากเป็นเกี่ยวกับเรื่องบารมีหรือว่าแม้กระทั่งเราเป็นข้าราชการหรือมีตำแหน่งเนี่ยก็ควรจะใช้ประตูที่มีโทนสีเข้มนะครับสีที่เป็นพลังแห่งอำนาจเป็นดีที่สุดครับ
สีพลังแห่งอำนาจคือสีอะไรคะ
ก็โทนสีเข้มไง สีเข้มเนี่ยสีเข้มสีดำหรือแม้กระทั่งสีที่มันเป็นสีที่ มีความชัดเจนของสีเช่นน้ำเงินจ๋าไปเลยน้ำเงินแบบเข้มๆหรือแดงเข้มอะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าโทนสีโทนนั้นน่ะมันจะดึงดูดก็คือเป็นแม่สีที่ใหญ่ที่สุดมีความหนักแน่นของโทนสีเยอะที่สุดครับ นะครับสำหรับรั้วไม้นะครับบ้านไหนที่เป็นรั้วไม้สิ่งหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือทิศใต้ธาตุไฟ ไฟเผาไม้นะครับย่อมมีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องเกี่ยวกับกิจการหน้าที่การงานได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาสิ่งหรือสีที่มาเสริมนะครับบางทีก็ให้ทาสีทับสีไม้ไปเลย
ทาทับสีไม้เป็นสีอะไรคะ
เป็นโทนสีเทานะครับเป็นโทนสีเทาเป็นดีที่สุดครับ